ทำไมสองโจรสลัดที่ตอนนั้นเนี่ยมีค่าหัวถึง 160 ล้านรวมกันถึงยอมโดนอัดเละลูฟี่อ่อนแอหรอ หรือว่าโซโลกลัวจำนวนที่เยอะกว่า มาดูกันครับ ในช่วงก่อนที่ลูฟี่จะไปที่เกาะท้องฟ้านะครับ พวกเขาเนี่ยได้แวะจอดเรือหาเบาะแสถึงวิธีการขึ้นไปเกาะบนท้องฟ้านั่นแหละครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนามิได้ห้ามลูฟี่แล้วก็โซโลว่าอย่าไปมีเรื่องเด็ดขาด แต่มีไหมนะครับว่า 2 คนนี้เนี่ยจะฟังครับ จนมาหยุดอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งครับ ทั้ง 3 คนนี้เข้าไปถามเจ้าของบาร์ถึงวิธีการไปเกาะท้องฟ้า แต่มีกลุ่มโจรสลัดอยู่กลุ่มหนึ่งครับอยู่ในนั้นพูดว่ามันเพ้อเจ้อมีที่ไหนกันเรื่องราวหลอกเด็กพนันนะและได้ดูถูกตะลุงหัวเการัดครับแต่ลูกหลานนองบังลูฟี่ที่ไม่พอใจครับที่เบลามี่เนี่ยมาดูถูกความฝันคนอื่น บอกให้โซโลอย่ามีเรื่องเด็ดขาดไอเบลามี่เนี่ยก็ดูถูกพวกลูฟี่ครับได้ใจครับบอกว่าเป็นพวกกระจอกไม่สู้คนก็ยำทั้งสองคนจนเลือดอาบครับแต่ยังไงสองคนนี้เนี่ยก็ไม่ตอบโต้ครับต่อให้นามิจะออกคำสั่งให้สู้กลับแล้วก็ตามครับประเด็นคือโซโลก็เชื่อฟังลูฟี่มากด้วยไง ถ้าสองคนนี้เนี่ยเอาจริงนะครับบอกเลยครับเบลามี่เนี่ยก็ไม่ใช่คู่มือครับทั้งสองเนี่ยให้ยำจนพอใจครับนามิที่เห็นแบบนั้นก็ลากทั้งสองคนกลับครับสุดท้ายในช่วงที่ขึ้นไปเกาะท้องฟ้าลูฟี่ได้กลับมาเอาทองแล้วก็ซัดเบลามี่หมัดเดียวหลับเลย